ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไลฟ์สดแฉซ้ำแพรวพราวนอกใจ สุดช้ำเป็นคนใกล้ตัว จากกรณีที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อถูกคนที่รักนอกใจ พร้อมทั้งยังได้ระบุข้อความว่า พูดถึงเรื่องความซื่อสัตย์ต่อคนที่ผมรัก ผมก็ถวายหัวใจให้มาโดยตลอดทุกวินาที เพราะผมรู้ว่าผมมาจากที่ไหนและกำพืชผมเป็นใคร แต่สิ่งที่ค่อยได้รับตอบแทนคือความเจ็บปวด ถ้าไม่เป็นผมคงไม่มีวันเข้าใจ ผมไม่อยากเป็นแบบนี้ แต่เพราะผมรักเขามาก ผมก็เลยเจ็บจากเขามาก และนี่เป็นรักแรกของผม เมียคนแรก ผมพยายามสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์แบบที่สุดในรูปแบบของผม ไม่ว่าจะทำอะไรก็นึกถึงหน้าลูกๆเสมอ จนตอนนี้มันเหมือนระเบิดที่นับเวลาถอยหลัง แต่บางทีคนเราอะไม่ใช่ปูนไม่ใช่เหล็กที่จะทนได้เสมอ ผมอาจจะไม่ดีพอสำหรับเขา ก็ยอมรับเพราะอายุน้อย และอาจจะไม่เพอร์เฟกต์สำหรับเขา แต่ผมไม่เคยคิดนอกใจเขาเลยแม้สักครั้งเดียว ก็มีแต่ก้มหน้าก้มตาทำมาหากิน สร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อคนข้างหลัง มันผิดที่ผมอายุยังน้อย และผิดที่ผมไม่ดีเท่าที่ต้องการ แล้ววันนี้สิ่งที่ผมได้รับจากการตอบแทนจากความซื่อสัตย์คือ และบักผู้ชายคนนั้นมันเป็นใคร มันดีแค่ไหน ปล่อยให้มันหยามน้ำใจผมขนาดนี้ ทำไมไม่นึกถึงหัวอกผมบ้าง และปล่อยให้มันลอยหน้าลอยตาจนวินาทีนี้ ปล่อยให้มันเหยียบศักดิ์ศรีของความเป็นผัว และเป็นพ่อของลูก หรือแม้กระทั่งความเป็นผัวของหัวหน้าวง บักผู้ชายมันก็ไม่มียางอาย ไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย ก็รู้ว่าเขามีลูกมีผัว ทำไมเมินถึงไม่ยอมถอย ถ้าผมไม่ดีตรงไหน บกพร่องตรงไหนก็สอนผมสิ พร้อมที่จะแก้ไขทุกสิ่งเพื่อคนที่ผมรักที่สุดเพื่อครอบครัว ทำไมต้องทิ้งกันกลางทางแบบนี้ ลูกสองแล้วนะ มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริงหรือเปล่า ที่คุณปล่อยให้คนที่สามเข้ามาทำร้ายครอบครัวของเรา คนนี้บอกเลย กินบนเรือนขี้รถบนหลังคา สุดท้ายนี้แสงทองฟินแลนด์มันก็คือส่วนหนึ่งของผม ทุกอย่างต้องเดินหน้าและพัฒนาต่อไปเพื่อคนข้างหลัง ปลอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สถานะความเป็นพ่อแม่ยังคงอยู่เหมือนเดิมตลอดไป และโพสต์ดังกล่าวเขาไลฟ์บางตอนว่าวงก็เหมือนเดิมปรับความเข้าใจหรอ ถ้าไว้ใจกันจะเป็นแบบนี้หรอคฤหาสน์ยี่สิบล้านก็ไม่มาอยู่ ผมตั้งหลักไม่ทัน แต่ตอนนี้ต้องเอาวงเอาไว้ก่อน ปัญหาหนักกว่านี้ผมก็เจอมาแล้ว คือไม่รู้จะบอกยังไง แต่ละอย่างผมเข้มแข็ง แต่ไม่ใช่ว่าผมต้องรับทุกอย่าง อยากให้ทุกคนคอมเมนต์ให้สุภาพ อย่าใช้คำหยาบ เป็นเหตุเป็นผล ผมจะไม่ใส่ร้ายป้ายสีใคร เวลานี้ ความเป็นพ่อเป็นแม่เราเหมือนเดิม เรื่องเกิดมาแปดเดือนเอง ที่เขามีคนอื่น มันอาจจะเป็นฟ้าลิขิต ไม่เป็นไร ผมสู้มาตั้งแต่เด็ก มาเจอเรื่องแบบนี้ มันก็ผมเหนื่อย ผมเหมือนจะเป็นบ้า สมองมันเปล่าโล่งไปเลย ชีวิตมันเปราะบางนะ ผมจับได้ไรทันนะที่เกิดขึ้น แต่ผมก็ไม่สบายใจ ผมไม่ได้ด่าใครเลย คนมันรู้อยู่แล้วว่าทำอะไรอยู่ ผมทำใจได้ จับได้ไล่ทัน จะพูดอะไรก็ว่าไปเถอะ ผู้ชายคนนั้นก็ลอยหน้าลอยตาแบบไม่ให้เกียรติกัน ผมก็ไม่ให้เกียรติ ทำแบบนี้แต่ผู้หญิงผมไม่รู้ แต่ผมจะสู้เพื่อลูก ถึงผมไล่มันออกไป หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง คนที่หวังดีกับผมก็มีอยู่ ผมเก็บพิจารณาดีแล้ว ที่บอกว่าเป็นเรื่องภายในทุกคนไม่รู้หรอก สิ่งที่ผู้หญิงทำได้ ผมทำได้หมด ยกเว้นเบ่งเอาลูกออกมาเท่านั้น